แฟนผมกำลังจะเข้าไปหาลูกสิครับไปหาลูกเย็นๆเดี๋ยวทะลึ่งไปเรื่อย ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งเข้าใจไหมวะ ทะลึ่งไม่ดูผมบนหัวไอ้สัตว์ ผมแม่งยังไม่รักเลยใครจะไปรักมึงไว้เกิบ จะให้เกิบแปดริ้ว กูด่าเสียหมาเลยวันนี้มึงอ่ะเข้าใจปะ เออ เมียขอ ให้ผมไม่ตีหม้อไอ้สัตว์แต่เสือกว่าเมียขอมาไม่ให้มาด่าผมแค่นี้เขาก็ชอกช้ำพอแล้ว ไอ้คนที่ชอกช้ำไม่ได้กูหรอกเมียมึงนู่นชอกช้ำอ่ะ จับได้มึงไม่มีกิ๊กอ่ะกูได้ข่าวบ้านแตกไม่ใช่เหรอเกิดบ้านแตกไม่ใช่เหรอ อันนี้ผมได้ข่าวมานะมีสายรายงานนะครับมา พักแล้วแหละ ได้มาเดือนกันมั้งเกือบเดือนแหละ นะผมก็เห็นว่าไม่อยากจะไปเล่นกับมัน ไม่อยากจะไปพูดถึงมันไม่อยากจะไปให้ค่ามัน ผมก็เลยโอเค นะครับ ไม่ให้ค่ามัน แต่วันนี้นะครับมันแฝงปากหาเสี้ยน ก็เลยต้องเอาตีนให้เกิบนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมหาที่ที่ร่มๆก่อน นะครับน่ารักดีจะกดให้ มันไม่ด่าผมผมก็ไม่ด่ามันหรอก แต่เมื่อมันปากหมาก็จัดให้หน่อย จะได้ดูรสชาติเดิมๆรสชาติที่เคย เห็นปะ จะได้รู้ว่ารสชาติที่ถูกด่าบ้างเป็นยังไงมึงคิดว่าเขาเรื่องของกูมึงเหรอ ให้ไอ้เกิบหน้าหม้อ มีแต่ AB หน้าหม้อครับไอ้นี่เกิบหน้าหม้อ <laughs> ไอ้สัตว์ เมียขอไอ้สัตว์เมียขอมาให้มีกิ๊กไอ้สัตว์เอ้ย นะต่อก่อน เมียขอ ไอ้เหี้ย ทุกวันนี้ไม่มีคอนเทนต์แล้วไอ้ซีไม่มีคอนเทนต์แล้ว มีแต่ผมนี่แหละให้ค่ามันหน่อยหนึ่ง แม่ย่าสวัสดีครับจะกดทุกคลิปขอบมากครับพี่ป้าจิ๊บสวัสดีครับ พี่สุดใจสวัสดีพี่อ้อยหวานสวัสดีครับ คือจริงๆผมไม่ได้ให้ค่ามันมานานแล้วนะไอ้เกิดแปดริ้วเนี่ย ไอ้หน้าส้นตีนเนี่ย แต่วันนี้ผมมาให้ค่ามันหน่อยหนึ่งให้ค่ามันหน่อยอ่ะให้ค่ามันหน่อยเดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์เดี๋ยวมันไม่มีเงินไปจ่ายค่าบ้านเดี๋ยวมันไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟ ชีวิตกูไม่ได้เร่ร่อนเข้าใจปะ ชีวิตกูเนี่ยมีแต่การเดินทางมีแต่ความสุข ไม่เหมือนมึงหรอกไอ้สัตว์พรุ่งนี้กูจะหาเงินที่ไหนตีหม้อวะ <laughs> พรุ่งนี้กูจะเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้านวะ พรุ่งนี้กูจะเงินที่ไหนจ่ายค่าไฟวะ พรุ่งนี้กูจะเงินที่ไหน เติมน้ำมันวะกูจะด่าใครดีวะวันนี้กูจะด่าใครดีวะ พี่อ้อมสวัสดีครับวันนี้กูจะด่าใครดีวะ กูทำไงต่อวะวันๆมึงคิดอยู่แค่นี้ไอ้เกิบ ด่ากูเมื่อวานก็ด่ากูทั้งวัน นะ วันนี้ผมไม่ด่าใครเลยครับนะผมก็นึกขึ้นได้นะวันนี้ก็ พอดีเมียผมขอมึงรอดไปไอ้หมูกรอบ วันนี้มึงรอดไปเมียกูขอไอ้สัตว์ เมียมึงขอให้มึงเลิกตีหม้อ เมียมึงขอให้มึงเลิกตีหม้อ เข้าใจป่ะ ไม่ได้มาขอว่าเลิกด่ากูมึงจะด่ากูมึงก็ด่าไปดิ มึงด่ากูก็ด่ามึงกลับมา ไอ้ชัด ไม่ต้องหยุด มา ไอ้ชัด มึงที่ทำตัวเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กอ่ะเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยโตแต่ตัวแต่สมองไม่โตสมองไม่ยังเด็กเข้าใจปะไอ้เกิดแปดริ้วคนเนี้ย ครับพี่จามี่ไอ้เกิดแปดริ้วเนี่ย ในนิทานเรื่องเนี้ย นางฟ้าหนูผีมันบูรี่ เบอร์ นะครับ นี่พี่นินามสวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยวกูให้พี่นินามเล่นอีกไอ้สัตว์เนี่ยพี่นินามมันว่าผมพี่ นะครับเดี๋ยวกูให้พี่นินามเล่นอีก นะ เดี๋ยวกูจะแม่งจะด่ามึงกับพี่นินามสองคนเนี่ยเช้าด่าเย็นด่ามึงเนี่ยไอ้สัตว์เมียห้ามเมียห้ามดีนะเมียห้ามมึงเมียห้ามกูไว้ก็ไม่งั้นมึงโดนไอ้สัตว์ เขาห้ามมึงไปตีหม้อไม่ได้ห้ามมาด่ากูมึงด่ากูมาตลอดอยู่แล้ว ด่ากูยอดไม่ขึ้นเนี่ยโดนรายงานไงเป็นไงอะ ถ้าไหลไหนมันด่าผมไปรายงานมัน FC ไปกดธง และรายงานเขียนว่าคำว่า สร้างความเกลียดชังนี่ไป กูจะสั่งให้คนในกลุ่มไปรายงานมึง เล่นแม่งมั่งเพราะมันให้คนในกลุ่มมันมารายงานเรา เราต้องไปรายงานมันแล้วออกอย่าไปดูมัน เมียของเงินอ้าวเหรอพี่วา เมียของเงินไปซื้อหมู ทำกับข้าวไม่มีให้จ้า <laughs> ไอ้จัดเอ้ย มาไอ้สัตว์มา กูฟาดไอ้ตัวช่วงนี้มา ด่ากูก่อนด่ากูมาหลายวันแล้วไอ้ชาติหมากูก็ว่ากูก็จะอยู่แบบนิ่งๆ หลวงวีสวัสดีครับ ใครเข้ามาไม่กดไลค์กดไลค์ครับพี่ผัดไทยสวัสดีครับ FC เห็นอะไรไหมครับเห็นพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ไหม นะครับ เนี่ยพวกเราถูกด่าขนาดนี้พวกเราถูกว่าขนาดนี้ จะให้เรามานิ่งดูดายเหรอ ผมเป็นคนก็มีหัวใจนะครับ ผมก็ต้องด่ากลับบ้าง ก็มาหาว่าผมเนี่ย ไปสร้างฟาร์มปลุกปั่นไปสร้างกระแส ไปสร้างเรื่องดราม่า เนี่ยแล้วเวลามันด่าผมอะ มีครั้งตัวผมเอง ถูกต้องไหมล่ะ ไม่มีใครมาปกป้องผมนะ ผมก็เป็นคนครับมีหัวใจครับ ด่ามาด่ากลับครับ เวลามันด่าเรามาเราด่ากลับ เป็นไงครับเอาอีกแล้วนาทีสร้างดราม่าอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว ขอบคุณมากครับหลวงวีดับติ๊กเกอร์ขอบคุณมากครับขอบคุณติ๊กเกอร์จากหลวงวีนะครับ กูโดนอีกแล้ว แต่เวลาคนอื่นมาด่าผมเนี่ย เห็นกันบ้างไหมเนี่ย จริงไหมพี่สุนิสาด่ามาด่ากลับไม่โกง นะ ด่ามาด่ากลับไม่โกงครับ ไม่เกิดแปดริ้วไอ้ชาติหมา มึงออกมาเหอะอย่าไปเป็นเลยธนวยอะ ไปเป็นธนูดีป่ะ ไปเป็นธนูก็ได้ไป นะครับมึงอย่าไปเป็นเลยธนูมึงเชื่อกูออกมาเหอะวิชาชีพเนี้ย ไม่รุ่งว่ะกูเชื่อกูทรงแล้วมึงไม่รุ่งมึงเชื่อกูเหอะ มันจะไปรุ่งได้ยังไงว่าฟาร์มเฮียอะไรก็แพ้แพ้แพ้ แพ้ไปซะทุกเรื่อง เข้าใจไหม ด่ากูไม่เลิก ด่ากูมากูก็ด่ากลับ แค่นั้นเอง ไม่ยากครับสิไม่ยากครับ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ ทุกวันนี้คนเขาไม่ดูมึงแล้วนี่กูช่องหลักหมื่นนะเนี่ยถ้ากูช่องแสนซับนี่คนดูเป็นพันนะเนี่ย ใครเห็นด้วยครับถ้าผมถูกด่ามาให้ผมด่ากลับใครเห็นด้วยกดเลข8มา ใครด่ามาด่ากลับ